ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะวันนี้นะคะเรามีแขกนะคะจากทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะมาร่วมพูดคุยกันในเรื่องของการจัดงานวิทยาศาสตร์นะคะคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะเตรียมจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาติและสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคประจำปี 2568 ระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 สิงหาคม 2568 นี้นะคะที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นภายใต้แนวคิด Science in Action for Sustainable Community นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรวันนี้เราไปหาคำตอบกันนะคะท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์อังคณาบุญยึดนะคะคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นวันนี้ท่านให้เกียรติมาให้ข้อมูลกับทางรายการค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะแก้วก็จะมีขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะคะน้องแก้วนะคะก็จะขออนุญาตเรียนถามนะคะทางท่านคณบดีค่ะว่าการจัดงานในครั้งนี้ค่ะมีวัตถุประสงค์มีความเป็นมาอย่างไรบ้างนะคะของการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติรบกวนท่านอาจารย์เล่าสู่คุณผู้ฟังชมนิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ คิดว่าทุกท่านคุ้นเคยกับการมีสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นวันที่ คณะรัฐมนตรีตั้งแต่ปี 2525 ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ที่มีมติเทิดพระเกียรตินะคะ พระปรีชาสามารถ
ค่ะ
ของสมเด็จพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 4 ของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่พระองค์ท่านได้คำนวณการเกิดสุริยุปราคานะคะ
อา ค่ะ
ที่อำเภอว่ากอ
ค่ะ
จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ได้อย่างแม่นยำ
ค่ะ
อืมค่ะ
นะคะ แล้วก็มีมติเทิดทูนพระเกียรติพระองค์ท่านตั้งแต่
ค่ะ
ตอนนั้น และกำหนดให้วันที่
ค่ะ
18 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันวิทยาศาสตร์ค่ะ
อา ค่ะ
ค่ะอาจารย์
ค่ะ
ในปีนี้สำหรับวัตถุประสงค์ของการจัดงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ของคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็หนึ่งเลยคือเป็นการเทิดพระเกียรติพระปรีชาสามารถของพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยของเรานะคะ
ค่ะ อื มค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เพื่อให้เกิดกิจกรรมที่เกิดจากความร่วมมือของคณาจารย์นักศึกษานะคะของคณะวิทยาศาสตร์แล้วก็มหาวิทยาลัยขอนแก่นหลายๆคณะนะได้ร่วมกิจกรรมนำวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะเพื่อให้น้องๆและประชาชนเนี่ยได้เข้าถึงได้ง่ายนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ อืมค่ะ
อันนี้คืออีกหนึ่งวัตถุประสงค์
ค่ะ
ค่ะ
อีกหนึ่งวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเป็นเวทีของการแลกเปลี่ยนนะศาสตร์ใหม่ๆนะคะซึ่งปัจจุบันเนี่ยโลกเราด้านวิทยาศาสตร์เปลี่ยนแปลงไวมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เป็นเวทีให้เด็กๆเราได้มีการ แสดงฝีมือนะคะเพราะเราจะมีการแข่งขันในระดับต่างๆค่ะ
ค่ะ อื มค่ะอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์และความเป็นมานะ
ค่ะนั่นก็คือ
ใช่ค่ะ
คะ
ค่ะ
ค่ะ
อยากทราบค่ะอาจารย์ว่ากิจกรรมที่จะจัดขึ้นในการจัดงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติเนี่ยมีอะไรบ้างคะอาจารย์คะ
ค่ะ กิจกรรมก็จะแบ่งเป็น2ส่วนหลักๆนะคะ ส่วนแรกก็จะเป็นเรื่องของนิทรรศการ แน่นอนจะมี
ค่ะ
อืม
นิทรรศการเทิดพระเกียรตินะคะของพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยนะคะ
ค่ะ
รวมถึงพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่9 นะคะ
ค่ะ อืม
ซึ่ง
ค่ะ
ค่ะ
ท่านก็พระองค์ท่านเป็นพระบิดาแห่งเทคโนโลยีไทยด้วยนะคะ
อืมค่ะ
ค่ะ
จะมีนิทรรศการความรู้จากหน่วยงานภายในมหาวิทยาลัย แล้วก็หน่วยงานความร่วมมือ
ค่ะ
หลายๆแห่งมากกว่า 40 แห่งนะคะที่จะมาจัดเป็นนิทรรศการ
ค่ะ
อีกส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นคือการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
กิจกรรมการแข่งขันก็มีอยู่ 10 ประเภทการแข่งขันนะคะ
ว้าวค่ะ
ซึ่งก็หลากหลายเลยทั้งเมื่อกี้ที่พูดถึงก็มีไซโชว์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีการประกวดโครงงานด้านวิทยาศาสตร์
อื มค่ะ
การแข่งขันตอบปัญหาทางวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ
วิทยาศาสตร์ก็มีวาดภาพนะคะ
ว้าว
มีการแข่งขันประกวดวาดภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
การแข่งขันประกวดสื่อการสอนของอาจารย์นอกจากเด็กๆที่จะได้มาประลองฝีมือกันแล้วก็มีอาจารย์
ค่ะ อ่า
แล้วก็มีการแข่งขันจรวดขวดน้ำ
ค่ะ ว้า
อ๋อ
นะคะ
ว
ค่ะ
อันนี้ก็
อ๋อเหมือนภาพตัวอย่างนี้ใช่ไหมคะอ๋อ
จะ ใช่ค่ะ จะเชื่อมโยงกับ
ค่ะ
นิทรรศการของทางองค์การพิพิธภัณฑ์นะคะแห่งชาติอพวชที่มาจัด
ค่ะ อืม
เป็น rocket นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
Rocket in Space นะคะ
อืม
แล้วก็มีเรื่องของ เครื่องบินกระดาษพับด้วยนะคะ
ค่ะ
กิจกรรมการแข่งขัน 10 ประเภท
โอ
อ๋อ 10 ประ
ค่ะ
้
เภทแล้วนักเรียนอาจารย์ที่มานี่เป็นในพื้นที่ภาคอีสาน
น่าสนใจมาก
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือทั้งหมด
อืมทั้งหมด
อ๋อทั้ง 20
ค่ะใช่ค่ะ
เลย
จังหวัดเหรอคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
จำไม่ได้จำกัดอายุก็คือทุกเพศทุก
เราจะมีการแข่งขันระดับประถมเนี่ย
น้องๆนักเรียน ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรามีเขาเรียกว่าเครือข่ายในการจัดงานนะคะ
อ๋อค่ะ
ระดับประถมเนี่ยมหาวิทยาลัยมหาสารคามนะคะจะ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นเครือข่ายที่ร่วมกันจัดงานจากที่เราได้รับมอบหมายมาจากสมาคมวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
การแข่งขันระดับมัธยมต้น
ค่ะ
หลายๆโครงการจะอยู่ที่มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ค่ะ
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 แล้วก็ในส่วนของมหาวิทยาลัยขอนแก่นเนี่ยจะรับผิดชอบการแข่งขันในระดับมัธยมปลายเป็นหลักนะคะ
อืม ค่ะ
ยกเว้นไซโชว์
อ๋อ
อ๋อ
ทั้งมต้นและประถมจะอยู่ที่เรา
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็น่าสนใจมากเลยนะคะแล้วทีนี้การจัดงานScience
ค่ะ
in Action for Sustainable Community เนี่ยค่ะมีภายใต้แนวคิดอะไรคะ เดี๋ยวช่วยเล่านิดนึงค่ะค่ะ
ค่ะ ได้ แนวคิดหลักๆเลยก็คือว่าทุกคนเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์แต่การที่จะเป็น
ค่ะ ค่ะ
action นะคะ science action เลยเนี่ยก็คือเน้นให้ผู้เข้าร่วมงานเนี่ยได้รู้ถึงว่าวิทยาศาสตร์เอาไปประยุกต์ใช้อย่างไร
ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ อื
เน้นให้เด็กๆแล้วก็ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยได้ทดลองทำจริง
ม ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ภายใต้เขาเรียกว่าฐานกิจกรรม
อื
ต่างๆนะคะก็จะได้ทดลองจะได้เจอกับสิ่ง
มค่ะ อืม
จริงๆอย่างเงี้ย
ค่ะ
ลองลองลองด้วยตัวเองเลยใช่ไหมคะ
มากกว่า ใช่ใช่ลองด้วยตัวเอง
ฝึกปฏิบัติด้วยตัวเองเลยให้รู้ได้เห็นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทุกๆฐานเนี่ยจะมีกิจกรรมให้น้องๆได้ทดลองนะคะได้เล่นแล้วก็ในคอนเซปต์
อ่า ค่ะ ค่ะ
sustainable
ค่ะ
ก็คือมองเรื่องของการนำวิทยาศาสตร์และ
ค่ะ
ค่ะ
เทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ
ไปช่วยพัฒนาประเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ในทั้งในด้านของเศรษฐกิจ
อืม
สังคมนะคะแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆเพิ่มขีดความสามารถนะคะเรามีศาสตร์ใหม่ๆนะปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
อย่างเช่นเรื่องของการพัฒนาแบตเตอรี่นะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่คนไทยก็สามารถผลิตเองนะคะแล้วก็ใช้งานได้จริงเป็นต้นเนี่ยค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะอืม เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจมากแล้วก็อยู่ในความสนใจของน้องๆด้วยนะคะ
ค่ะ
ใช่
ซึ่งนึกถึงตัวเองตอนเป็นเด็กเนาะเออไปกิจกรรมแบบเนี้ยมันสนุกมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะก็ไปแบบนี้ค่ะอาจารย์น่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วทีนี้ค่ะอาจารย์คะการจัดงานจัดขึ้นที่ไหนวันเวลาและสถานที่ใดคะ
ค่ะสถานที่ปีนี้พิเศษกว่าทุกปีนะ
อืม
ค่ะ
คะเพราะว่าเรามี หมุดหมายอยู่ถึง3ที่เลยนะคะที่แรกก็คือที่ศูนย์ประชุมกาญจนาภิเษกมหาวิทยาลัย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ขอนแก่นในส่วนนี้เนี่ยปีนี้ทางอพวชนะคะได้รับมอบหมายจากทางกระทรวงอวเราเนี่ย
ค่ะ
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 ให้มาจัดงานมหกรรมวิทยาศาสตร์นะคะของภาคตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยก็ที่ขอนแก่นเราเลยแล้ว
อื ม ค่ะ
ค่ะ
ก็จะเป็นงานใหญ่เพราะว่าตรงกับงานวันสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ด้วยนะคะ
อืม โอ้โฮ ว้าว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางอพวชก็จะมีทีมนำนิทรรศการมาจัดนะบูธใหญ่ๆเหมือนที่เราเห็นที่จัดที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ทางนู้นเลยนะคะเด็กๆจะได้สัมผัส
ค่ะ ค่ะอา หนูเคยไป
นิทรรศการใหญ่แบบนั้นเลยนะคะ
ค่ะ
จะได้สัมผัสแบบนั้นเลยแล้วก็ในส่วนของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติก็อยู่ที่ศูนย์ประชุมนะคะแล้วก็มี
<laughs> ค่ะ อะฮะ ค่ะ ค่ะ
เรามีส่วนศูนย์พิพิธภัณฑ์ในมหาวิทยาลัยขอนแก่นอยู่2แห่งคือพิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อืม
แล้วก็พิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์ก็จะมีกิจกรรมตรงนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ส่วนการแข่งขันส่วนใหญ่จะอยู่ที่คณะวิทยาศาสตร์นะคะแล้วก็นิทรรศการของสาขาวิชาเพราะฉะนั้น
อาค่ะ ค่ะ
หมุดหมายในการเข้าชมรอบนี้มี3ที่เลยนะคะค่ะ
อืม แล้วทีนี้ในเรื่องของการสมัครหรือว่าการเข้ามาทำกิจกรรมเนี้ยค่ะมันมีอย่างไรบ้างคะเดี๋ยวรบกวนท่านอาจารย์ช่วยนิดหนึ่ง
ได้ ได้เรื่องของการสมัครเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ถ้าจะสนใจสมัครน่าจะไม่ทันแล้วนะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะอ๋อค่ะ
ปิดรับสมัครไปแล้วสำหรับทุกๆการแข่งขันนะคะ
<laughs> ค่ะอ๋อ
เท่าที่สรุปคณะกรรมการอำนวยการเนี่ยจำนวนผู้เข้าแข่งขันปีนี้เยอะกว่าปีที่แล้วมากนะคะ
ค่ะ อืม
ยกตัวอย่างเช่นการแข่งขันตอบปัญหาทุกปีเนี่ย130
ค่ะ
ทีม
ค่ะ
นะปีนี้ขยับขึ้นถึง180 ทีม
โอ้โ
ค่ะ
สายแรกนี่คือจาก8สายเป็น11สาย
ฮ
อื
ค่ะ
นะคะอาจจะต้องแข่งกันดึกเลยทีเดียวแล้วก็ทุกประเภทการแข่งขันเนี่ยเด็กๆเรามีช่องทางการสมัครนะคะผ่านทางเว็บไซต์ของสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะคะซึ่ง
ม ค่ะ ค่ะ อาค่ะ
ทุกโรงเรียนเครือข่ายตอนนี้ก็สมัครเข้ามาสนใจสมัครช่วงนี้จะเป็นช่วงการรับลงทะเบียนเข้าชมงานล่วงหน้าด้วยนะคะเ
อา ค่ะ ค่ะ
อ๋
ค่ะ
พื่อให้ทีมที่นำชมเนี่ยก็จะ
อ ค่ะ
อืม
สามารถ manage ได้ว่าเส้นทางการชมจะพาเด็กๆไปณจุดไหนนะคะคือทุกปีเนี่ยเด็กๆจะเข้าร่วม
ค่ะ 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 ค่ะ
ปีที่แล้วเกือบ 40,000 ใน3วันนะคะปีที่แล้วเนี่ยวันอาทิตย์ชนกับวันหยุดนะคะทำให้อาจจะน้อยนิดนึง
โอ้ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ 18 19 20ซึ่งเป็นวันทำงานทั้งหมดเลยวันจันทร์อังคารพุธทางโรงเรียนก็จะพานักเรียนมาได้เต็มที่เลยก็คาดว่าน่าจะถึง
19 20 อืม ค่ะ ค่ะ <chuckles> ค่ะ
50,000 คนนะคะปีนี้ค่ะ
โอ้โฮ เตรียมวางแผนการเดินทางดีๆนะ <chuckles>
ถูกต้องค่ะใช่ค่ะค่ะ
เพราะเนื่องจากว่าอาจจะมีน้องๆนะคะมาทำกิจกรรมกันเยอะเลยนะคะกิจกรรมเนี้ยค่ะเป็น กิจกรรมที่น่าสนใจมากเลยค่ะแล้วก็อยู่ในความสนใจของน้องๆหนูๆด้วยซึ่งก็อยากจะฝากท่านอาจารย์ค่ะเพื่อประชาสัมพันธ์เพิ่มเติมแล้วก็ฝากเชิญชวนนะคะหากว่าการมาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้หรือว่าในอนาคตค่ะที่เราจะมีกิจกรรมนี้เกิดขึ้นเนี่ยก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยได้เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าก่อนค่ะ
ค่ะในส่วนที่ช่องทางการติดตามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะนอกจากเว็บไซต์สัปดาห์วันวิทยาศาสตร์นะคะของมหาวิทยาลัยขอนแก่นแล้วเนี่ยก็จะมีเว็บไซต์ของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
www.sc.kku.ac.th นะคะซึ่งก็จะมีช่องทางที่เข้าไปถึงเว็บไซต์ของ สัปดาห์วิทยาศาสตร์ด้วยแล้วก็ Facebook ค่ะนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
Facebook ของคณะวิทยาศาสตร์นะคะ Faculty of Science KHONKAEN University นะคะก็จะมีข้อมูลข่าวสารในนั้นตลอดนะคะ
ค่ะ
ในส่วนของอยากจะเชิญชวนแล้วก็ให้เด็กๆเตรียมตัวนะคะสำหรับปีนี้เข้ามาชมบรรยากาศนะคะโรงเรียนต่างๆได้นะคะแล้วก็สำหรับปีหน้านะคะการแข่งขันต่างๆก็จะมีช่องทางการให้ติดตามข้อมูลข่าวสาร
อา ค่ะ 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 ค่ะ
เราจะมีการมีส่งหนังสือถึงโรงเรียนทั่วภาคอีสานเลยนะคะ
อา โอ้
อ๋อค่ะ
โฮค่ะ
สำหรับการติดตามกิจกรรมดีๆของคณะวิทยาศาสตร์โดยเฉพาะสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์ค่ะ
ค่ะ อา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็อย่างที่นำเรียนในทุกกิจกรรมทางนิทรรศการและการแข่งขันนะคะ
<laughs> ค่ะ
ขอเรียนเชิญนะคะ ไม่ใช่เฉพาะนักเรียนและคุณครูนะคะอยากจะเชิญท่านผู้ปกครอง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
รวมถึงประชาชนทั่วไปด้วยนะคะ
ค่ะ
เราได้มาดูกันว่าวิทยาศาสตร์ไทยตอนนี้เราก้าวหน้าไม่แพ้ชาติใดนะคะ
อืม ค่ะ
เราสามารถพัฒนาและนำเทคโนโลยีไปใช้ได้จริงในทั้งมิติทางกายภาพและชีวภาพนั้นขอเรียนเชิญนะคะเข้าร่วมกิจกรรมที่งานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติระดับภูมิภาคและงานมหกรรมวิทยาศาสตร์แห่งชาติภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นในปีนี้วันที่
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะ
18 ถึง 20 สิงหาคมค่ะ
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมกิจกรรมได้ในวันที่ 18-20 สิงหาคมในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีแห่งชาติและสัปดาห์วิทยาศาสตร์แห่งชาติส่วนภูมิภาคนะคะประจำปี 2568 นะคะวันนี้นะคะก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอังคณาบุญยืดคณบดีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะคะที่ท่านได้ให้เกียรติมาพูดคุยในรายการในวันนี้นะคะขอบพระคุณค่ะ
ยินดีค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบพระคุณ
ค่
ยินดี
ค่ะ
ะ
ค่ะ